ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ในหน้า 168pbet กันค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาเล่น Lucky Neko เหมือนเดิม วันนี้พกทุนมา 990 นะคะทุกคน bet 30 กันไปก่อนเลย 990 นี้หมายถึง 990 นะคะ ไม่ใช่ 9,990 นะคะทุกคนค่ะ มีทุนมานิดเดียวแต่อยากได้แบบได้กำไรเยอะๆอะทำไง มาดูนี่เลยจ้ะ scatter ลงอีกหนึ่งตัวดิ หมดแล้วสิ่งที่ฉันคาดหวัง เพิ่มไป bet 40 ค่ะทุกคน จะรอดูนะ lucky scatter จะโผล่ไหม โผล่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 มาดิ มา ซูชิออกแล้วมา10 10เศร้าใจจริงๆ โอเคใบพัดมา สวยแม่ ไม่ลงแล้ว ยังไง โอ้โหคูณ6มา สวย 360 ไม่ต่อนะคะทุกคนไม่ต่อเพราะว่าไม่มีถ้าได้ตัวเจอีกตัวหนึ่งนี่สวยเลยนะ ยังไง วันนี้มาแป๊บเดียวนะคะทุกคน Lucky Neko ถ้าเกินแบบ เกินก็แบบไม่เอาแล้วอ่ะ คือยังไงถ้ารู้ว่าเกลือก็คือออกเลย สวย คูณมาดิได้อีกวอดมาแม่ โอเค วอดมาอีกตัว ตัวเค โอเคเลข10โอ้โหวอดใบพัดมา80 บาท ยังไง ตอนนี้กำไรมา ประมาณ200แล้วนะทุกคน เกลือมากลัคกี้ โอเค เต็มหน้ากระดานขนาดนี้ก็720ไปเลยสิคะ ตอนนี้เราจะออกหรือว่าพอแค่นี้คูณ2เข้ามาอีก24โอเคคูณไปอีก100 บาท สวย โอเค คูณมา72สวย scatter มา2อยู่เลย เมื่อไหร่จะเข้านะ ตอนนี้กำไร900เอ้ย900ประมาณ900 บาทนะคะทุกคน ยังไง จะพอแล้วไหม ก็สำหรับ 168pbet วันนี้นะคะ ก็ตีไปเลยกำไร 900 บาทนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ